สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้ก็มานำเสนอ รูปหล่อกรมหลวงชุมพร รูปหล่อโบราณนะครับ ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ จัดสร้างนะครับเป็นที่ระลึกในการหล่อพระรูปเสด็จเตี่ยนะครับณฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ นี่ด้านล่างจะตอกโค้ด ซี พี นะครับผม นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ตอกโค้ด ซี พี แบบนี้นะครับ นี่นับได้ว่าเป็นรูปหล่อที่สร้างน้อยหายากนะครับ เดี๋ยวจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อนะครับ นี่แล้วก็ใส่หมวกนะครับ เป็น รูปเสมือนเสด็จพ่อใส่หมวกนะครับ นี่แล้วก็เครื่องราชนะครับ ผิวพรรณนะครับมีความเรียบตึงนะครับ ส่วนเนื้อโลหะนะน่าจะเป็นโลหะผสมรมดำนะครับ นี่ นี่นะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามือฝั่งนี้ก็เป็นถือดาบนะครับผม นี่อยู่บนฐานนะครับผิวพรรณนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะพบร่องรอยการประกบนะครับ นี่แล้วก็มีการแต่งตะไบบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ นี่นะครับร่องรอยการประกบด้านข้างนะครับ นี่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ นี่เขาจะพบร่องรอยการประกบแล้วก็การ แต่งตะไบเล็กน้อยนะครับ นี่ ด้านข้าง นี่ฐานนะครับ นี่ส่วนด้านหน้านะครับ นี่รูปหล่อที่ค่อนข้างเล็กนะครับผม นี่ดูฐานนะครับ ฐานจะต่อโค้ด ซี พี นะครับจำโค้ด ซี พี แบบนี้ให้ดีนะครับ ของเก๊ก็มีนะครับ นี่ ระวังให้ดีนะครับ ซี พี จะต้องเป็นแบบนี้นะครับตัว C ก็ย่อมาจาก พลเอกชินวัตรนะครับในส่วนของตัว P ก็เท่ากับ วงเป็นสีนะครับ ก็คือพลเอกชินวัตรพงษ์เพ็ญศรีนะครับเป็นผู้บัญชาการทหารเรือในสมัยนั้นนะครับ นี่ เป็นรูปหล่อที่สร้างน้อยหายากนะครับ ส่วนพิธีการปลุกเสกก็ยิ่งใหญ่นะครับ มีเกจิร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ อาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่หลวงพ่อหอมวัดซากหมากนะครับ นี่หลวงพ่อคล่ำวัดวังว่านะครับ แล้วก็สอบถามจากคนพื้นที่นะครับ เขาก็ว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ จากความคิดเห็นผมก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นการจัดสร้างโดยทหารเรือนะครับ ซึ่งทหารเรือกับหลวงปู่ทิมก็ มีความผูกพันกันดีนะครับ หลวงปู่ทิมก็น่าจะเมตตาปลุกเสกรูปหล่อรุ่นนี้ด้วยนะครับ นี่ สร้างน้อยหายากนะครับ เรื่องราคาเรื่องการเล่นหานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่แรงนะครับ อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับผม อยู่ที่ความสวยนะครับ นี่อยู่ที่ความสวยและความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่นะครับผม ก็จะมีแบบทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับ แต่ที่ผมแนะนำก็อยากให้เล่นที่ต่อโค้ดมากกว่านะครับ ก็มันจะจบง่ายนะครับ แต่ก็มีความชัดเจนนะครับ ก็จำโค้ดให้แม่นๆนะครับ นี่โค้ดแบบนี้นะครับ นี่ต้องมีลักษณะแบบนี้แล้วก็จบนะครับ นี่นะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามทำนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ